กระทรวงศึกษาธิการชงศบค เปิดโรงเรียนเต็มร้อยเลิกสลับวันเรียน เมื่อวันที่ 5 สิงหาคม 2563 ดร.อำนาจวิชยานุวัฒน์ เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กล่าวถึงการเปิดเรียน 100% ยกเลิกสลับวันมาเรียนของโรงเรียนในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานทั่วประเทศ ตามสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ว่า ตนได้ประชุมร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดที่มีสถานศึกษาในสังกัด ได้แก่สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา สำนักงานคณะกรรมการการส่งเสริมการศึกษาเอกชน สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย เพื่อจัดทำข้อมูลเสนอศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือศบค ในการเปิดเรียนที่โรงเรียนแบบ 100% โดยที่ไม่ต้องสลับวันเรียน ซึ่งศบค ให้กระทรวงศึกษาธิการจัดทำข้อมูลเสนอมาว่าพื้นที่ใดบ้างที่มีความพร้อมและมีข้อจำกัดอะไรหรือไม่ ซึ่งได้เสนอข้อมูลทั้งหมดให้นายณัฐพลทีปสุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเพื่อเตรียมเสนอให้ที่ประชุมศบคในวันที่ 7 สิงหาคมนี้ เลขาธิการกพฐยังกล่าวต่ออีกว่าสำหรับหลักการที่สพฐเสนอไปคือโรงเรียนในสังกัดสพฐจำนวน 4,500 แห่งจะขอเปิดเรียนแบบ 100% โดยไม่ต้องสลับวันเรียนโดยจะยึดหลักมาตรการเว้นระยะห่างทางสังคมและสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลารวมถึงโรงเรียนจะต้องจัดบริเวณเจลแอลกอฮอล์ล้างมือภายในสถานศึกษาทุกจุดและการวัดไข้ก่อนเข้าเรียนขณะเดียวกันกิจกรรมในโรงเรียนกิจกรรมใดที่สุ่มเสี่ยงต่อการสัมผัสร่างกายให้โรงเรียนงดกิจกรรมเหล่านั้นเอาไว้ก่อนส่วนมาตรการการรองรับหากพบเด็กติดเชื้อโควิด -19 เกิดขึ้นเราจะยึดแนวปฏิบัติจากศบคและกระทรวงสาธารณสุขรวมถึงขอกำชับโรงเรียนทุกแห่งต้องให้นักเรียนสแกนแอปพลิเคชันไทยชนะทุกครั้งเพื่อทราบเส้นทางการเดินทางของนักเรียนด้วยทั้งนี้อาจมีโรงเรียนบางแห่งที่มีนักเรียนไม่มีความพร้อมด้านอุปกรณ์ในการสแกนข้อมูลให้ครูจดบันทึกแทนเลขาธิการกพฐยังกล่าวต่ออีกว่าส่วนประเด็นศบคอยากให้มีการปรับปรุงเรื่องการสอบและการวัดประเมินผลจากสถานการณ์โควิด -19 เพราะว่าเด็กจะต้องเรียนออนไลน์และสลับวันเรียนทำให้การเรียนการสอนอาจจะไม่เต็มที่เท่าที่ควรโดยเรื่องนี้สพฐมีความเข้าใจเป็นอย่างดีและขอชี้แจงว่าการวัดและประเมินผลไม่ใช่เป็นการทำข้อสอบเท่านั้นแต่ยังมีการวัดและประเมินผลหลายด้านทั้งการเรียนในห้องเรียนและการทำแบบฝึกหัดจึงขอให้มั่นใจได้ว่าการวัดประเมินผลในสถานการณ์นี้จะมีคุณภาพอย่างแน่นอนส่งท้ายกันในวันนี้นะคะด้วยการเชิญชวนผู้ปกครองและประชาชนทั่วไปค่ะได้ตอบแบบสอบถามความคิดเห็นต่อมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ในช่วงเปิดภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2563 ของโรงเรียนในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะโดยจะเปิดระบบตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 7 สิงหาคมนี้ค่ะโดยท่านสามารถตอบแบบสอบถามได้ตาม QR Code ที่ขึ้นอยู่หน้าจอขณะนี้ค่ะ และทั้งหมดนี้คือเที่ยงวันทันข่าวสพฐ สวัสดีค่ะ